ใจดีวันนี้ลูกใจดีครับ วันนี้คุณลูกมา ใจดีอ๋อไม่ใช่ ไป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 
น่ารัก หลานย่า
มามาถ่ายรูปนะคะ โอ้ ตายละตายละน่ารักสุดๆเลย
โอ้ขยับลูกขยับขยับ หลานย่า
ใหม่ลูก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 พอแล้วค่ะโอเค น้องใจดีทักทายทุกคนสิจ้า หนูมาใจดีหนูเดินมาทางนี้บ้างลูกมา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 นี่นี่แม่แม่ทางด้านนี้รออยู่ลูกมาเดินมาเดินมาโอ้โห ไปทักทายให้มาทั่วๆค่ะทุกคน โทษค่ะ ทักทายให้ทั่วเลย อ๋อ
น่ารักที่สุดในโลกเลย
เออ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนโอ้โห เอาใจแม่ไปเลยลูกเอาใจแม่ไปเลย เอาใจแม่ไปไปย้อนกลับย้อนกลับค่ะ ไป ไป
โอ้ม
เออใจดีอ่ะยิงหัวใจแม่แม่ชุดปึ้ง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  ไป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 อีกลูกเดินไปอีกค่ะเดินไปอีก
น่ารักเว้ย
เหมือนมารับลูกที่โรงเรียนเลยเนาะเหมือนมาดูแบบดูงานโรงเรียนลูกอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ อะไรนะคะ พวกอ๋อการแสดงนะคะการแสดงนะคะการแสดงค่ะเดี๋ยวจะมีการแสดงเออใจดีทักทายก่อนนะ เสร็จแล้วกลับมาหาคุณน้าตรงนี้นะลูกนะกลับมาหาคุณน้าตรงนี้นะรอแป๊บหนึ่งใครรอสารวัตรใครรอผู้กองบ้าง นะคะผู้กองเจตสารวัตรคามินใช่ไหมจ้าเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวคือวันนี้ลางานมาจากกรมตำรวจเลยนะแล้วเดี๋ยวให้เขาลางานเสร็จปุ๊บแล้วพอแบบว่าผู้บังคับบัญชาสูงสุดอนุญาตเดี๋ยวเขาลงมาเลยนะคะใจดีมาก่อนนะมาต้อนรับแม่ๆนะ นะคะโอ้ หนูความสามารถพิเศษหนูมีอะไรบ้างหนูบอกคุณน้าสิ น้องทำอะไรได้บ้าง ยังไง
อ๋อกำมัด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 
ยัง หันมาหาคุณน้าหันมาหาคุณน้าหนึ่งสองสาม น่ารักทางนี้ทางนู้นทางนู้นเลยสวัสดีทางนู้นเลยทางนู้นลูกทางนู้นหนึ่ 1 2 3เมื่อกี้มีแม่แม่ขอจุ๊บประดาวหนูทำจุ๊บประดาวได้ไหม หนึ่งอ้ว
น่ารักเหมือนป๊าป๊ามันเลย
หนึ่งสองสาม ว้าว จุ๊บประดาวนะคะลูกนะจ้า
จะร้องไห้ถ้าหลานน่ารักเกินไป
รับลูกมาจากโรงเรียนแล้วให้ลูกมาทำงานต่อนะคะวันนี้นะคะค่ะในสักครู่ค่ะเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะคะได้เจอกันแน่นะคะผู้กองเจตก็สารวัตรคามินนะคะวันนี้นะคะ Dare you to ละ to ละ
ยูเละดูเดท
Dare you to Date แต่ว่าวันนี้ค่ะมีกิจกรรมให้ทุกคนได้เล่นมาร่วมสนุกกันนะคะกิจกรรมเราชื่อว่า Dare you to
ละ
shoot ปัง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  เดี๋ยวใจลูกเดี๋ยวคุณน้าพูดว่า Dare you to shoot ปังปังปังลูกปังปังปังลูกยิงนะลูกยิงนะโอเคพร้อมพร้อมกิจกรรมในวันนี้ค่ะ Dare you to shoot ปัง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 ยิงแม่แม่ฝั่งนี้ค่ะฝั่งซ้ายยิงปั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 ง
ตายแล้ว
แม่แม่ตายกันหมดแล้วนะคะตอนนี้นะคะมีกิจกรรม Dare You to Shoot นะคะซึ่งค่ะวันนี้ค่ะจะมีผู้โชคดีนะคะที่ได้ขึ้นมาทำกิจกรรมได้มายิงปืนนะคะกับจุงดังนะคะเป็นสิทธิพิเศษเป็น lucky fan ในวันนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาจับฉลากยิงอะไรคะคุณพี่อ๋อซ้อมซ้อม ตกใจหมดเลยจะได้หนูซ้อมไหมลูกเราไม่เอาปืนอย่างนี้โอเคอ่ะเดี๋ยวคุณน้านะเดี๋ยวคุณน้ายิงให้ดูก่อนนะจะดีนะโอเคค่ะคุณน้ายิงปืนจ้องแล้วจะยิงตรงนั้นปืนจ้องแล้วจะยิงตรงนี้ จุงดังไม่ต้องมาละ ตรงนี้เราอยู่กันได้ละ จะดีดูนะลูกนะพร้อมหนึ่งสอง ไหมคะลูก อ่ะก่อนที่จะยิงหนูจับปืนให้คุณน้าดูเอ้ย หลานยังเด็ก หลานค่ะหลานยังเด็กหลานจับปืนไม่ได้ลูกจับปืนไม่ได้ นะคะงั้นให้ปืนมาจับลูกแทน ไม่เอานะไม่เอานะคะอันนี้ไม่ได้นะคะแต่ว่าตรงกลางนะคะถึงจะได้นะคะจ้า Hi, any international fans here? Hi, make some noise. Thank you very much. Country ลูกมาลูกมาตรงนี้ค่ะมา ค่ะเดี๋ยวคุณน้าภาคนะหนูทำนะหนูทำนะโอ๊ยไปไปใจดีเดินหน้าหนึ่งลูกเดินหน้านิดหนึ่งค่ะโอเค Hi everybody. Thank you for coming to see our family today. Today we gonna have a special event and we gonna find the lucky fan for 10 person to do the shooting ปังปังปัง to get the poster from this series. And in a moment our my father will come here ค่ะ but now ค่ะ but now นะคะ everybody ค่ะ with ใจดี and นะก๊อตจี โอเคไม่ทำไม่ทันนะคะทำไม่ทันค่ะไม่เป็นไรนะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวนะคะ ทีมงานค่ะจะแจกเป็นบัตรหมายเลขนะคะบัตรหมายเลขนี้ไม่ได้ส่งผลอะไรเลย เพราะว่าใครจะได้เลขอะไรก็ตามนะคะ เราใช้การจับฉลากอยู่ดีนะคะ ดังนั้นค่ะทุกท่านค่ะพี่ๆค่ะสามารถแจกหมายเลขได้เลยนะคะ And now นะคะ we gonna give you the number นะคะ the number นะคะ this number นะคะไม่มีผลค่ะ ฮะ this number ไม่มีผลค่ะ this number นะคะ ไม่มีผลพูดว่าอะไร ไม่this number นะคะ is not เกี่ยวข้องนะคะกับ in the game นะคะ you give any number is okay นะคะ any number you receive any number
ยินยิน
เออ ใช่นะคะ this number นะคะ not involved in this game นะคะ you can get any number นะคะ because พี่จุงเรียก
ป๊าป๊า
ป๊าป๊ากับ daddy ป๊าป๊ากับ daddy เดี๋ยวป๊ากับ daddy มาลูกนะนะคะ เดี๋ยวมานะคะ ตอนนี้ป๊าป๊ากับ daddy ทำภารกิจอยู่นะคะค่ะแจกค่ะ One person นะคะ will get now one number นะคะ to attend นะคะ our game นะคะ and we only have นะคะ about 10 lucky fan นะคะ to play the game with us นะคะ and จุงดังนะ
แต่โพกสังอะ
คะ
I love โพกสัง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 อะ
หนูเต้นได้เหรอลูก
I love everyone
ยังไม่ถึงช่วง ชามชะดำชำชามชะดำชำชามชะดำชำชามชำชำชำชามชะดำชำชามชะดำชำชามชะดำชำชามชำชำชำชามหัวใจฉันวูบวาบอ๋อหัวใจหลาดวูบวาบค่ะหนูอะไรวูบวาบอันเนี้ยใจดีเท่าไหร่พวกเรา
จะทำทำทำจะทำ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  สอง
ทราบไหม
สามสามขวบปะ
คุณน้าก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าใจดีเท่าไหร่ใจดีเท่าไหร่ใจดีเท่าไหร่ ใจดีอยู่เท่าไหร่
สอง
2 ขวบใจดีอายุ2ขวบใช่ไหมคะ2ขวบ ลูก2ขวบ You are 2 year old, you know. You only a kid นะคะ You just a kid นะคะ You don't play the gun นะคะ มันไม่ดีนะคะ One only will get one number นะคะ to attend our games นะคะ ใจดีวันนี้ไม่ไปเรียนโรงเรียนอนุบาลเหรอ เอ้ย2ขวบเขายังไม่เรียนเนาะเป็น
เรียนแล้ว
kindergarten ค่ะ เป็น nursery ค่ะ nursery ค่ะ ใจดี รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยว back ค่ะ เดี๋ยว back ค่ะ ปุ้ง พี่หนุ่มไปไหน พี่หนุ่มไปไหน ไปขายงานใคร นี่ AM ระดับเทพนะคะ ของบริษัทเรานะคะ ค่ะ เดี๋ยวใครลงมาเดี๋ยวฉันเซลหมดเดี๋ยวฉันหาดูก่อน ค่ะ ใจดีมาทางนี้มาลูกมาใจดีไป นี่ด้านหน้าทางด้านนี้ เออ โอ้โห สวัสดีจ้า เออเออ เออ เออ เออยิงไหมปัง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  ค่ะขอบคุณค่ะ เรียบร้อยไหมคะไหนตัวเลขไหนขอดูหน่อยขอดูค่ะใครได้บ้างฉันรอดูก่อน
ว้ายหลานมีคนขาย
อะไรลูกอะไร อะไรอย่าทำตัวน่ารัก ทำไงคุณพี่ อ๋อทำอะไรลูกทำอะไร
จุ๊บป้าดาว
ซุปเปอร์ดาว ซุปเปอร์ดาวแม่ ซุปเปอร์ดาวทางขวาหนึ่งสองสาม เออไปหาแม่หาแม่หาแม่เออใจดีมามอบความสุขให้นะคะวันนี้นะคะ EP เท่าไหร่ละตอนนี้ซีรีส์
EP 6
EP 6มีทั้งหมดกี่ EP
10
อุ้ยรู้เลยเหรอเป็นผู้กำกับปะเนี่ย
น้อยไปไหมก๊อต
อ๋อมันอยู่ <laughs> ไม่น่าถามเนาะจ้ามันอยู่ในแพลตฟอร์มอยู่แล้วว่ามี10ตอนนะคะ10ตอนใจดีขยับนิดนึงลูกอย่าดูภาพที่บาดตาบาดใจคุณน้ากำลังจะยิงปืน
จะเอามือปิด
ใจดีให้กำลังใจคุณน้านะ ใจดีให้กำลังใจคุณน้านะโอเคนะคะใจดีให้กำลังใจคุณน้านะ ถ้าเกิดว่าคุณน้ายิงเข้าหัวใจ
ไม่หลานนิ่งหลานนิ่ง
แป๊บนึง ใจดีคิดหนัก ลองดูนะ
ว้าย
ลองพื้นติดหน้าใจดี ลองพื้นติดหน้าใจดี เออเรียบร้อยนะฉันไม่น่าถือปืนแล้วเดินเลยนะคะฉันเหมือนกับฉันทำอะไรแบบไม่เหมาะสมนะคะทุกคนได้หมายเลขเรียบร้อยนะคะแล้วเดี๋ยวประมาณกี่โมงคะ ประมาณกี่โมง6 โมงค่ะ6 โมงนะคะเดี๋ยวประมาณ6 โมงนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกรอบนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะจุงดังติดภารกิจสักครู่นะคะกำลังจับผู้ร้ายอยู่นะคะเดี๋ยวลงมานะคะเดี๋ยวลงมานะคะ and about 6 o'clock นะคะ 6 o'clock นะคะก็เดี๋ยวมา see you again นะคะทุกคนนะคะ bye for now นะคะ bye for now นะคะ have a rest นะคะ or can sleep นะคะ you can sleep here นะคะ if you are thirsty นะคะ you can buy coffee over here นะคะ or you want to make the money นะคะ you can ATM นะคะ or you wanna buy a gold นะคะ the gold now is very expensive นะคะ gold ทองแท่งค่ะค่ะก็ you go เยาวราชนะคะ you go เยาวราชค่ะทองขึ้นนะคะทองขึ้นค่ะทองขึ้นนะคะ 6 o'clock นะคะ 6 o'clock นะคะโอเค see you at 6 o'clock นะคะ thank you very much ค่ะ everybody ค่ะ thank you.
ใจดีไปลูกไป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  ไปตาม daddy daddy กับป๊าป๊าใช่ไหม daddy กับป๊าป๊าค่ะหัวใจใจดีโอ้ ใจดีแม่แม่อยากให้ทำหัวใจ ทำอ๋อหัวใจอ๋อหัวใจหัวใจใจดีเอาใจใจดีเอาฝั่งนี้ฝั่งนี้เดี๋ยวหนูโค้งมานะเดี๋ยวคุณน้าโค้งฝั่งนี้ให้นะแล้วเดี๋ยวทำหัวใจนะคะ
น่ารัก
ไปลูกไปไปลูกไปไป เก่งมาก เดี๋ยวนะให้ค่าขนม 5 บาท I will give you 5 บาท for the ค่าขนม จ้า
ใจดีบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ6โมงนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ See you at 6 o'clock นะคะ To play the game นะคะ with จุงดังนะคะ Thank you very much ค่ะ รอแป๊บหนึ่งใครรอสารวัตรใครรอผู้กองบ้าง นะคะผู้กองเจตสารวัตรคามินใช่ไหมจ้าเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคือวันนี้ลางานมาจากกรมตำรวจเลยนะแล้วเดี๋ยวให้เขาลางานเสร็จปุ๊บแล้วพอแบบว่าผู้บังคับบัญชาสูงสุดอนุญาตเดี๋ยวเขาลงมาเลยนะคะใจดีมาก่อนนะ มาต้อนรับแม่ๆนะ นะคะ โอ้ หนู หนูความสามารถพิเศษหนูมีอะไรบ้างหนูบอกคุณน้าสิ น้องทำอะไรได้บ้าง ยังไง นะหนึ่งสองสาม น่ารักใจดีทางนู้นใจดีทางนู้นลูกทางนู้นลูกหนึ่งสองสาม เมื่อกี้มีแม่แม่ขอจุ๊บประดาวหนูทำจุ๊บประดาวได้ไหม หนึ่งพูด หนึ่งสอง จุ๊บประดาวนะคะลูกนะจ้า ลูกอย่าลืมนะลูกมาทำงานต่อนะคะ วันนี้นะคะค่ะในสักครู่ค่ะเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะคะ ได้เจอกันแน่นะคะ ผู้กองเจตแล้วก็สารวัตรคามินนะคะ วันนี้นะคะ Dare you to ละ to ละ Dare you to Dare แต่ว่าวันนี้ค่ะวันนี้ค่ะมีกิจกรรมให้ทุกคนได้เล่นมาร่วมสนุกกันนะคะ กิจกรรมเราชื่อว่า Dare you to shoot ปัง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 เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณน้าพูดว่า Dare you to shoot ปังปังปังลูกปังปังปังลูกยิงนะลูกยิงนะโอเคพร้อมพร้อมกิจกรรมในวันนี้ค่ะ Dare you to shoot ปัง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  นี่ค่ะฝั่งซ้ายยิงปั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 งเออแม่แม่ตายกันหมดแล้วนะคะตรงนี้นะคะ มีกิจกรรม Dare You to Shoot นะคะ ซึ่งค่ะวันนี้ค่ะจะมีผู้โชคดีนะคะ ที่ได้ขึ้นมาทำกิจกรรมได้มายิงปืนนะคะ กับจุงดังนะคะ เป็นสิทธิพิเศษเป็น lucky fan ในวันนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเราจะ